ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่ง ปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพ พบกับทิดบ้วนบางประมา หนุ่มเลือน้อยหน้ามนคนเสี่ยงเนอ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับ วันนี้ มีภาระใช้หนี้คำถาม จากคุณมานิตลอง คุณมานิตลองถามว่า มะยงชิด ตอนนี้ ควรใส่ปุ๋ย อะไรดี ควรบำรุงอย่างไร ขอรบกวนหน่อยนะครับอาจารย์ แล้วก็ขอบคุณมานะครับผมขอบคุณคุณมานิตมาก คำว่าตอนนี้ของคุณมานิต ก็ส่งมา ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่29 ตุลาคม นะ ก็หมายความว่า ปลายฤดูฝน นะครับเพราะฉะนั้นผมจะตั้งหัวข้อให้ใหญ่หน่อยว่า มะยงชิดถ้าคิดจะใส่ปุ๋ย ต้อง ทำอย่างไรอย่างนั้นเลยนะครับ เอาจับจุดจากตรงจุดนี้เลยก็ได้ สมมตินามตามท้องเรื่องว่า มะยงชิดของคุณมานิตนั้น เป็นมะยงชิดที่ ต้นโตแล้ว ใหญ่แล้วให้ผลแล้ว นะเพราะเราต้องแยก ว่ามะยงชิดตั้งแต่ลงมือปลูกจนกระทั่งก่อนให้ผล แต่อันนี้เราจะพูดถึงมะยงชิดที่ให้ผลแล้วนะครับซะก่อน มะยงชิดที่ต้นโตให้ผลมาแล้วเนี่ย ระยะนี้เป็นระยะปลายฝน นะฮะ ต้นหนาว เราก็ควรจะใส่ปุ๋ยสูตร 12 24 12 นะครับอันนี้เป็นปุ๋ยทางดินนะ ถ้าคุณมณิษฐ์จะมีปุ๋ยทางใบช่วย ก็อาจจะเป็น 15 30 10 30 15 หรือจะเป็น 0 52 34 เพื่ออะไร เราใส่ปุ๋ยตรงนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดตาดอกเยอะๆจะได้ออกดอกดกๆดีๆนะ ทีนี้ พอมะยงชิด กระทบหนาว มะยงชิดของเราก็จะเริ่ม ออกดอกออกช่อออกมาให้เห็นใช่ไหมครับ ทีนี้วันนี้เราจะพูดเรื่องปุ๋ย เราก็เอาเป็นว่ามะยงชิดออกดอกติดผล พอมะยงชิดติดผลขนาดเท่า นิ้วก้อยเนี่ยปลายนิ้วก้อยเนี่ยครับ คุณมานิตก็จะต้องใส่ปุ๋ย สูตรเสมอครับ สูตรเสมอคือสูตรตัวเลขเท่ากันทุกตัว จะเป็น15 15 15หรืออะไรอย่างนี้เป็นต้น และ ให้ดูความสมบูรณ์ของใบด้วย ถ้าจะจีธาตุอาหารเสริมอาหารรองทางใบ นะอย่างเช่นเฟติลอนคอมบิเข้าไปด้วย อันนี้ก็จะยิ่งดี นะครับ ต่อจากนั้น <coughs> ก็ ให้สังเกตดู ถ้าใบเขียวเป็นปกติ การขยายผลดี นั่นแปลว่า ต้นมะยงชิดของเรา ก็ตอบสนองต่อปุ๋ย และก็เอาปุ๋ยไปเลี้ยงลูกเลี้ยงผล นะเดี๋ยวถ้ามีเวลา การรักษาดอกการรักษาผลผมจะมาคุยให้ฟังต่อ แต่สมมติว่าอ้าวมะยงชิดเราก็เจริญเติบโตไป <coughs> จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณมานิตก็เก็บผลผลิต จากมะยงชิดเรียบร้อย สิ่งที่คุณมานิตจะต้องทำ ก็คือว่าเมื่อเก็บผลผลิตแล้ว ก็ต้องมีการตัดแต่งกิ่ง กิ่งที่ต้องตัดคือกิ่งที่ แทรกเข้าไปอยู่ในทรงพุ่ม ที่บ้วนบางมาเรียกว่ากิ่งขาดทุน นะ และกิ่งที่มีโรคกิ่งที่มีแมลง พวกนี้เป็นกิ่งที่ต้องตัดออก พอตัดออกแล้ว อันนี้ก็หลังเก็บผลแล้วนะ ก็เอาปุ๋ย สูตรเสมอ 15 3 ตัว ร่วมด้วยช่วยกัน กับปุ๋ยคอก จะเป็นปุ๋ยหมักก็ได้จะเป็นปุ๋ยคอกก็ดี แต่ขอให้เป็นปุ๋ยที่มั่นใจว่าปลอดเชื้อ ถ้าไม่แน่ใจ ไอ้กองปุ๋ยนั่นน่ะ ไปขอเชื้อ ซุปเปอร์พอด3ของกรมพัฒนาที่ดิน เอามาใส่เข้าไปซะก่อน เพื่อให้มีเชื้อไตโคเดอร์มาหรือแบซิลัสซับทิลิส กำจัดเชื้อ โรคเชื้อรา สาเหตุที่จะมาทำร้าย ต่อรากพืชของเรา เราก็ใส่ การใส่ เวลาเราใส่ปุ๋ยไม้ผล เราต้องใส่รอบๆทรงพุ่ม อย่างมะม่วงมะยงชิดนี่ พรวนดินรอบทรงพุ่มได้ หรือจะใส่เป็นตำแหน่งนะ4ทิศ6ทิศ8ทิศแต่ให้ดีต้อง8ทิศ นะครับโดยขุดหลุมใส่ลงไปแต่จริงพรวนรอบต้นดีแล้วไอ้กิ่งที่ตัดมานั่นน่ะ นะเป็นปุ๋ยระยะยาว คือให้เอากิ่งออก แต่ใบ ก็อย่าเอากิ่งเอาใบไปสุมโคนต้น ให้ปิดในบริเวณทรงพุ่ม แต่ให้เว้นโคนต้นมาประมาณ1คืบ นะครับ1คืบ อย่าไปสุมไว้กับโคนต้น ทีนี้ถ้าถามว่าอ้าว แล้วทำไมต้องเอากิ่งออกไปด้วย คือผมกลัวว่ากิ่งเนี่ย มันจะเป็นที่ล่อปลวก นะปลวกจะอาศัยกิ่งเหล่านี้ มาทำลายและสร้างรัง แล้วปลวกที่มันแสบคือปลวกที่ทำรังใต้ดินครับ 90% ของความเสียหายของปลวกนั้น เกิดจากปลวกพวกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ควรเอากิ่งไปสมไว้ตรงนั้น คราวนี้พอเราใส่ปุ๋ย นะเราก็ได้ปุ๋ยธาตุอาหารต่างๆจาก ปุ๋ยอินทรีย์เราได้ธาตุอาหารหลักใช้เยอะจากปุ๋ยเคมีถามว่าใส่เท่าไหร่ ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย คุณมานิตลองดู ต้นไหนให้ลูกเยอะผลผลิตมาก แปลว่าใช้พลังจากต้นไปเยอะ ก็ควร ที่จะใส่มากหน่อย แต่ต้นนี้ ปีนี้ไม่มีดอกไม่มีลูก นะอันนั้นปุ๋ยก็อาจจะใส่น้อยหน่อยได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าโดยเฉลี่ยนะครับ คุณไปเอาเชือกมา ผูกโคนต้น แล้วก็ลากมาที่ปลายทรงพุ่ม นะฮะได้กี่เม็ด ถ้าได้กี่เม็ด ก็ใส่เท่านั้นกิโล ต่อต้น ต่อปีนะไม่ใช่ครั้งเดียวนะต่อต้นต่อปี คุณจะเฉลี่ยใส่ นะฮะ อย่างมากก็3 ครั้ง 4 ครั้ง ใส่ตอนหลังเก็บผลผลิตตัดแต่ง ใส่ตอนจะกระตุ้นดอก ใส่ตอนที่เริ่มติดผล นะแล้วก็เมื่อกี้ผมข้ามไปว่า ตอนที่จะให้ผลมันรสชาติดี ก่อนเก็บเกี่ยวอาจจะเสริมด้วย13 13 21เพื่อปรับปรุงรสชาติแล้วก็ความหวาน แล้วก็มาใส่ หลังการเก็บเกี่ยวแล้ว เนี่ยครับมันก็จะใส่กันอยู่4 ครั้ง4 ช่วงนี้ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวพอไหมไม่พอ เพราะอะไรครับ ปริมาณธาตุอาหารที่ต้องใช้เยอะอย่าง NPK ไม่พอเพียง นะครับ อ้าวแล้วใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวดีไหม ไม่ดี ไม่ดีตรงที่ว่าถ้าคุณใส่ปุ๋ยสูตรตัวเลข3 ตัว แล้วดินคุณแน่นดินคุณทึบ มันก็ไม่ดีมันจึงต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์ควบคู่กับปุ๋ยเคมีตอนหลังการเก็บเกี่ยวแล้ว นะครับตอนต้นฤดูฝน นี่อันนี้ก็เป็นการใส่ปุ๋ยมะยงชิดมะม่วงมะยงชิดเงาะอะไรนี่พวกที่ออกลูกออกผลตามปลายกิ่งเนี่ยนะฮะ มันจะมีมาตรฐานการใส่ปุ๋ย ในลักษณะเดียวกันหมด นะครับก็ต้องขอบพระคุณคุณมานิต แล้วก็ ขอบพระคุณเป็นพิเศษ สำหรับแฟนๆรายการที่ฟังแล้วเอื้อมมือไปกดไลค์ นะกดนิ้วโป้งนะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้เตือน นะครับ บอกต่อไปยังญาติสนิทมิตรสหายว่ามีรายการของเราอยู่ที่นี่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นการช่วยกันเผยแพร่วิทยาทานนะเป็นการมอบทานคือการให้วิทยาการกับ พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ทุกท่าน นะครับถ้าท่านจะติดต่อผมต้องการจะติดต่อกันแบบยาวๆ เขียนจดหมาย เล่าประวัติส่วนตัวทำเกษตรมามีประสบการณ์ชีวิตอะไรดีๆเขียนมาเล่าให้ผมฟัง นะครับ หรือจะมีอะไรถามก็ยาวๆเชิญนะ ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140อันนี้คือจดหมาย ส่วนสั้นๆก็ ID Line BUAN 2494วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการของเรานะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหูวัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน